ไม่ใช่การพูดไม่สุภาพนะคะถามอาจารย์ Google อาจารย์นกเรียกเขาสั้นๆคืออาจารย์กูเดี๋ยวเราจะไปให้อาจารย์ครูช่วยสอนเราในเรื่องของการค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะ ในส่วนของการทำสื่อออนไลน์นะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ปัจจุบันมีคน นิยมใช้กันมากขึ้นคือเรื่องของการพอดแคสต์ ทุกท่านเคยเข้าไปดูไหม YouTube บางอันไม่มีรูปไม่มีวิดีโอมาแต่ลักษณะของเสียง นะคะแค่เสียงเราก็สามารถที่จะสร้างสื่อได้นะคะอย่างขอยกตัวอย่างคุณพ่ออาจารย์นกนะคะ เข้า เพจประจำเลยฟังสิ่งที่เขาอยากฟังอาจจะเป็นเรื่องของธรรมะ นะคะธรรมะไม่ต้องมีรูปก็ได้ใช่ไหมในเรื่องของการเล่าเรื่องอย่างเช่น พ่ออาจารย์นกชอบดูชอบฟังนิยายเรื่องอะไรนะเพชรพระอุมาไม่รู้ทุกท่านรู้จักหรือเปล่าก็จะมีคนพูดนะคะเป็นลักษณะของไฟล์เสียงให้เราเข้าไปฟังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของสื่อที่เราจะใช้ตอนนี้ฟังอาจารย์นกมาสักครึ่งชั่วโมงกันละ อาจจะเริ่มอยากขยับไม้ขยับมือแล้วบ้างเนาะเดี๋ยวอาจารย์นกจะให้ลองใช้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะเป็นตัวเครื่องมือในเรื่องของการช่วยสำหรับการค้นหาข้อมูลนะคะ ตัวของเครื่องมือที่อาจารย์นกแนะนำอาจารย์นกจะใช้ตัวแรกคือ Google Google เป็นตัวโปรแกรมค้นหาที่นิยมกัน เป็นอันดับหนึ่งในประเทศของเราเพราะฉะนั้นอาจารย์นกอาจจะยกตัวอย่างเป็น Google ให้ทุกคนได้ใช้งานกันนะคะ ในส่วนของการใช้งานนะคะเดี๋ยวอาจารย์นกจะเปิดหน้าจอของอาจารย์นกนะแล้วทุกคนทำไปที่หน้าจอของตัวเองนะคะ เดี๋ยวอาจารย์นกขอสวิตช์ไฟล์แป๊บนึง ตอนนี้นะคะขอทุกท่านเข้าไปที่ Google ทุกท่านเข้าไปที่นี่นะ เราอยากให้คอมพิวเตอร์มาทำงานเราต้องสั่งผ่านเมาส์ใช่ไหม ป้อนข้อมูลเข้าไปนะคะให้ทุกท่านเปิด Google ตัวนี้ขึ้นมานะคะ double click เปิดหน้าจอแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ขอทุกท่านเปิดหน้าจอมาแล้วเหมือนของอาจารย์นกนิดนึงนะคะ ตอนนี้อาจารย์นกจะรออยู่ ถ้าทุกท่านเปิดแล้วหน้าจอเหมือนอาจารย์นกขอยกมือแบบนี้ให้ท่านวิทยากรดูนิดนึงให้วิทยากรดูโอเค ใครที่ยังไม่ได้ยกแสดงว่ารอก่อนนะคะรอก่อนนะคะ เดี๋ยวรบกวนทุกท่านดูอีกครั้งนะคะอาจารย์นกขอเปิดเบราว์เซอร์ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะสัญลักษณ์แบบนี้นะ เปิดแล้วหน้าจอจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครฟังอาจารย์นกไม่ทันนะคะเดี๋ยวอาจารย์นกจะฝากคู่มือไว้ที่อาจารย์ออมนะคะเดี๋ยวอาจารย์ออมจะประสานแล้วก็ส่ง ไฟล์ให้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์นกอาจจะขอใช้อุปกรณ์หลายอันหน่อยนะคะพอดีหน้าจอเนี่ยจะให้ทุกคนทำไปพร้อมกันแต่แมนนวลเดี๋ยวอาจารย์นกขออนุญาตถือมือถือไปด้วยไม่ได้ไปสนใจทุกท่านนะคืออาจารย์นกจะดูข้อมูลประกอบด้วยแล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกันนะคะตอนนี้อาจารย์ช่วงที่อาจารย์นกรอทุกท่านเปิด เดี๋ยวเราจะมาทำแบบนี้ค่ะเวิร์กช็อปของเราจะเป็นประมาณนี้อาจารย์นกจะเปิดหน้าจอให้ทุกท่านดูก่อนนะอธิบายไปหนึ่งรอบให้ทุกท่านรู้ว่า อะไร มันอยู่ที่ไหนต้องคลิกตรงไหน นะคะแล้วเดี๋ยวตอนทำเราทำไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์นกให้ดูหน้าจอพร้อมกัน รอบหนึ่งก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นคู่มือนะคะใครที่ฟังอาจารย์นกไม่ทันกลับไปทบทวนดูได้นะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนหน้าจอเหมือนอาจารย์นกไหมคะตอนนี้เราจะเข้ามาหน้านี้ โอเคไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์นกให้เช็คนะ ว่าทุกคนเมื่อกี้อาจารย์นกบอกว่าคอมพิวเตอร์มันยังไม่สามารถออกเข้าไปอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมวิธีเช็คเบื้องต้นนะคะ ให้ทุกท่านดูที่นี่นะมุมล่างขวานะคะตรงนี้นะ เป็นรูปเหมือนสัญลักษณ์ สัญญาณเห็นไหมคะ สัญญาณนะเหมือนพัดเป็นแบบนี้ เหมือนพัดนะมุมล่างขวานะคะ ตอนนี้ทุกคนคลิกได้เลยค่ะเราลองทำรูปลูกโลกนะคะ ลองดูนะคะเราเลือก Wi-Fi หรือยัง ตอนนี้อาจารย์นกค้างไว้นะรูปพัดตรงนี้นะบางคนเป็นรูปลูกโลกให้ทุกคนสังเกตว่าถ้าเป็นรูปลูกโลกอ๋อ โลก เราสามารถถึงกันได้ใช่ไหมดูสังเกตจากสัญลักษณ์รูปภาพนี้นะคะหรือเป็นพัดสัญลักษณ์จะเหมือนสัญญาณค่ะ เราเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในเครื่องไหมถ้าไม่เปิดใช้ไม่ได้นะคะเอาวิธีการเช็คนะดูจากตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวอาจารย์นกรอนะ พอ เสร็จแล้วเราเลือกเครือข่าย ใครทำได้ช่วยเพื่อนๆดูได้นะคะ